สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือผมใน The iFor Gamer และเกม Rise of Eros อีกรอบหนึ่งนะครับผมในวันนี้นะครับหลอกสองรอบเลยครับเล่น นะเพราะผมเพิ่งจะมาเจอนะผมโหมด อีกโหมดหนึ่งซึ่งมันเป็นโหมด ที่ว่าจะต้องจับเวลาด้วยนะครับผมรอบนี้รอบที่แล้วกูจะอวยไปว่าแบบเออไม่มีจับเวลาไปที่ไหนแต่มันมีนะมันอยู่ข้างล่างนี้เองนะครับผมซึ่งโหมดนี้มันจะเขียนว่า Arcade นั่นเองนะผมอยู่ข้างล่างนี้ Arcade นะแล้วถ้าผมกดเข้าไปนี่คือมันจะจับเวลาเลยนะครับผมในการ หารูปนะผมเทคนิคในการเล่นนะผมครั้งนี้ผมบอกเลยว่าต้องจำล้วนๆนะผมแคปหน้าจอไว้ก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเราต้องรีบ กดนะผมให้ทัน เวลามากที่สุดนะผม จากโหมด Arcade ครั้งนี้นะผมโอเคมันก็อันนี้ผมไม่ได้อ่านแล้วกันนะอ่านไม่ออกครับโอเคได้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสาม สอง หนึ่งไป ต้องจำรูปแล้วครับตรงนี้ Arcade สี่สิบวิครับ โอ้ย มาถึงก็พลาดเลย มาสี่สิบสี่วิ พยายามจำให้แม่นครับผมว่ารูปไหนอยู่ไหนบ้าง ห้าสิบวิ มันจะยากเรื่อยๆนะครับ ถ้าจำรูปตัวละครเดียวไม่ได้เราต้องจำสีด้วยนะ มา โอเคตรงนี้ง่ายอยู่ ทันห้าสิบวิ ถ้าเรากดไวเวลามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ทันได้จำเลยเมื่อกี้มัวแต่คุยกับคนดูอุ้ยจะกดถูกว่ะอ่าโอเครอด โอเคตรงนี้ง่าย ให้ไวที่สุดนะถ้าเรายิ่งไวเวลามันยิ่งเพิ่มนะ ของง่ายก่อน พยายามจำให้ได้ก็พอนะว่าอะไรตัวตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะ โอเคเรียบร้อยครับไป ด่านแปดแล้ว เฮ้ยกดถูกได้ไงวะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบวิไหมเจ็ดสิบโอเค เฮ้ยจำได้จำได้ พอจะจำได้พอจะจำได้ เวลาเพิ่ม เฮ้ยถูกเฉยวะอ้าวผิด ขึ้นไปขึ้นไปแปดสิบวิแปดสิบวิ หลุมน้ำลูกแดง โอเคขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเจ็ดสิบวิโอ้โหยากแล้วตรงนี้ แหละเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเออ พอจะจำได้นิดๆหน่อยๆนะ เวลามันก็จะจับนะผมคะแนนมันก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าเกิดเรากดผิดนะครับ เอาตัวที่เราจำไม่ค่อยได้ไปก่อน โอ้ย เวลาลดลงเรื่อยๆ หึกดถูกได้ โอ้เฮ้ย ถูกหมดเลย เอาถูกหมดเลย อืมเสร็จกูดิ เสร็จกูถูกหมดเลยวะโอ้สิบหกแล้ววะ เอาที่เราพอจำได้ไปก่อนนะ อันนี้คือผมสุ่มเลยนะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วเวลาลดว่ะ โอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วเดี๋ยวแก้ด่วนแก้ด่วน อยู่ไหนวะ หามไส้แล้วไง โอ้ยตายแล้วไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ เอาใหม่เลยโอเคได้ครับเอาไม่ได้ของว่ะโอ้ช่างมันช่างมัน มาเอาใหม่ ให้ไวสุด อืม ประลองความไวนะผมประลองสมาธิแล้วด้วย อ่ะเราต้องเล่นให้เป็นชั้นเซียนให้ได้ โคตรยาก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคขึ้นไปอีกเรียบร้อย พยายามจำให้หมดนะครับถ้าใครจะเล่นนี่ ยิ่งเราไต่ขึ้นไปได้เยอะนะผมคะแนนเรายิ่งเยอะเรายิ่งได้ของรางวัลนะ กดถูกเฉยเลย สุ่มมั่วๆนะเมื่อกี้นี่อยู่ดีโดน ตรงนี้พอจำได้ครับ โอเคพอจำได้ ตรงไหนที่เราพอจำได้เรากดไปก่อน เฮ้ยตรงนี้ง่ายว่ะ ตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายเออ ตรงไหนง่ายก็ดีหน่อย ไม่ง่ายแล้ว โอเค โอ้ยแปดสิบเฮ้ยแปดสิบเลยเหรอ เดี๋ยวมัวแต่ดีใจ เราพลาดขึ้นมาเราเสียของนะ อยู่ไหนวะ โอ้ยเวลาลงมาเหลือหกสิบเลย เรียบร้อย สุ่มมั่ว สุ่มได้นะผมแต่ว่าต้องสุ่มให้ดีๆนะ ตามที่บอกไปนี่เลย อันนี้ต้องแก้เกมละกดผิดละ เสียของเลย โอเคผ่าน สิบห้าแล้ว ผ่าน ยากเรื่อยๆว่ะ อืมเรียบร้อยผ่านโอ้โหเวลาเหลือน้อยเกิน อ่า ผ่านโอ้โห จับคู่สีครับ อืมทันอยู่ สิบเก้าแล้ว ไม่น่าทันเว้ย ไม่ทัน โอเค ได้ของรางวัลมานะ โอ้โห ได้ตั๋ว โอเค ได้ตั๋ว speed นะ โอเค ก็สำหรับโหมดนี้นะผมมาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะ ผมก็เพิ่งจะมาเจอนะผมยิงคนอื่นเขาน่าจะเจอกันตั้งนานแล้วผมเพิ่งจะมาเจอเนี่ย ลองกดดูมั่วๆนะผมอยู่ดีก็เจอนะครับ ก็เป็นการแข่ง เอ้ย เป็นการจับเวลาด้วยนะผม นอกจากจะจับคู่รูปนะผม โห ยากกว่า เออ แต่ก็ท้าทายดีนะผม ถ้าใครอยากได้ของรางวัลให้ครบก็มาเล่นกันได้นะผมตรงอาร์เคดนะฮะ ของรางวัลก็มีตามนี้เลยนะผม ซึ่งผมก็เก็บไปได้หน่อยแล้วมั้งนะ อืม น่าจะใกล้หมดแล้วแหละนะ เดี๋ยวผมไปเล่นต่อนอกรอบดีกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอีก quest หนึ่งนะผม อีก quest เดียวนะ อีกสิบเก้าชั่วโมง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม